ให้เสียงภาษาไทยโดย Short Studio เออผมไม่รู้ว่าผมมีขี้กินได้ยังไงตอนนั้นผมก็ไม่รู้นะ แต่เขาเอาขี้มาให้ผมกิน ผมก็กินเข้าไป มันก็หายหิวได้ดีเลยแหละผมว่านะ ผมก็เลยกินทุกวัน เพราะมันเป็นมีประโยชน์ต่อร่างกาย ผมก็ชอบ ผมปวดขี้แล้วผมก็ไปขี้ <laughs> ในป่าตอนนั้น <laughs> ผมน่ะก็ขี้ ผมก็นึกอย่างเดียว เออเขาเอาขี้มาให้ผมกิน ผมก็กิน แต่ผมกินจนหัวล้านหมดแล้วนั่นเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ผมก็สายตาไม่ดีด้วย ก็กินเข้าไป ผมก็ อ๋อ มันอร่อยมากเลยครับ ตอนนั้นผมเห็นมันก็น่าอร่อยดีนะครับ ผมก็เลยกินเข้าไปนะครับ สักสองสามก้อน เออ ตอนนั้นเขาเอามีดมานะครับ เขาไม่รู้เขาทำได้ยังไง เขามีแทงเข้าตรงนี้ครับ ผมก็เจ็บ ผมเกือบร้องไห้ โอ้ ตอนนั้นเขาเก่งมาก ตอนนั้นเอาขี้มา ขนขี้มา ถ้าพลาดก็ขี้ก็หล่นเหม็น ปี พันเก้าร้อยยี่สิบ เหตุเกิดที่ป่ามังกรอส ทหารทั้งหมดได้กินขี้เป็นอาหาร และวันหนึ่งพวกเขาได้หิวขี้มาก จึงต้องฆ่ากันเพราะกินขี้ เฮ้ย เฮ้ย เอาขี้มา ขี้มา ไหนขี้ หาขี้ ขี้เร็วๆ หาขี้เร็วๆ เฮ้ย ขี้ เออ อย่าเอาขี้กู เอาขี้ ขี้ นี่ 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 ขี้ เออ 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 ขี้ เออ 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 เอาขี้มา เออ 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 อย่าเอาขี้กู อย่าเอาขี้กู โอ้ยเร็วๆ เออ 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 เฮ้ย ฮะ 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 แม่งเอ้ย ขี้ก็ไม่ได้ มองหน้ากูอีก สัตว์เอ้ย เฮ้ย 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 สมน้ำหน้า ไปดีกว่า